สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพบกับผมช่องกี้ศรีธาตุนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือนะครับสินำพาพี่น้องนะครับไปเบิ่งเขาเจ้าแต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งพันธุ์กริลนะครับพี่น้องมื้อนี้สลับกับอาติงเกียวและอาลาดิดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ สิพามาเบิ่งนะครับว่าเขาเจ้าแต่งกิ่งกันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับ กริลหรือพันธุ์เวียดนามนะครับพี่น้อง ถ้า มันยังมีหมากอยู่นะครับพี่น้องสามารถแต่งกิ่งได้บ่นะครับพี่น้องอันนี้ก็คือตอบโจทย์ได้นะครับพี่น้องสามารถแต่งกิ่งได้นะครับพี่น้องสามารถแต่งกิ่งได้ นะครับ แต่นะครับพี่น้องแต่นะครับแต่งกิ่งแบบใดเนาะถ้ามีหมากแต่งกิ่งแบบใดนะครับพี่น้องก็คือแต่งแบบนี้เลยนะครับพี่น้องตัดบนตัดล่างนะครับล่างก็คือยกพื้นขึ้นไป ตัดได้คือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เอาขึ้นหลายหรือไม่ก็ไม่ตัดเลยนะครับข้างล่าง เนาะเพราะว่าเป็นหยังที่พี่น้อง เพราะว่าอะโวคาโด่จะโดนแดดจัดๆไม่ได้นะครับ อะโวคาโดจะโดนแดดจัดๆไม่ได้แต่ในคลิปนี้นะครับพี่น้องจะบ่ได้ตัดพื้นบ่ได้ยกพื้นขึ้นเด้อนะครับพี่น้อง ครับในส่วนกะลินนะครับในสวนของเฮานะครับพี่น้องจะเบิดนะครับช่วงปลายๆเดือนสิงหากันต้นเดือนกันยายนสินะครับพี่น้อง ก็จะหมดแล้วนะครับพี่น้องเบิดไปแล้วเนาะนะครับพี่น้องอันนี้คือเอามาให้เบิ่งนะครับว่าเก็บกันช่วงใดเบิดช่วงใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องแล้วก็มาเบิ่งว่าแต่งกิ่งแบบใดที่เห็นอยู่นี่คือนะครับเก็บไปหมดแล้วนะครับพี่น้องเก็บเบิดแล้วนะครับที่เห็นนี่คือเห็นตอนที่ว่าเก็บคัดแล้วก็เหลืออยู่นิดนึงนะครับที่เห็นนี่คือเหลือนิดนึงนะครับพี่น้องอันนี้คือคัดไปแล้วคัดลูกใหญ่เหลือลูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงณตอนนี้นะครับพี่น้องได้เก็บไปหมดแล้วในเดือนกันยายนบ่พี่น้องเบิดเกลี้ยงอ้อยๆนะครับเพราะว่ากะลินบ่หลายเนาะกะลินในสวนของเฮานี่ บ่หลายนะครับพี่น้องครับแล้วก็ลำดับถัดจากนี้ไปนะครับพี่น้องจะเก็บอีหยังก็คือต้องเป็นอะติงเกียวเลยพี่น้องนะครับมาที่2แน่นอนนะครับถ้าเรียงลำดับกะลิน1นะครับพี่น้อง อะติงเกียวก็มา2นะครับเพราะหยังพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันจะเข้าหน้าฝนนะครับพี่น้องถ้าถืกฝนปุ๊บแตกนะครับพี่น้องแตกแล้วก็บ่ดีบ่งามส่งเข้าโรงคัดก็บ่ได้มาตรฐานได้ตีกลับคืนมาหรือว่าก็ถูกคัดถิ่มนะครับพี่น้อง อะโวคาโดบล็อกหนึ่งนะครับพี่น้องก็จะใช้ได้แค่ บ่ถึงครึ่งครึ่งต่อครึ่งหรืออาจจะนะครับเราก็เว้าบ่ถูกนะครับพี่น้องว่าจะเสียหายหลายปานใดบ่คุ้มค่าฉะนั้นแล้วก็คืออะติงเกียวก็ต้องมาเป็นอันดับที่2นะครับอยู่ในการเก็บนะครับ เราก็จะมาเว้าถึงการแต่งนะครับพี่น้อง การแต่งนี่เราก็จะมาสังเกตอะโวคาโดนะครับพี่น้อง สังเกตอะโวคาโด ผู้ลางคนถามว่าแต่งกิ่งได้ตั้งแต่อายุนะครับ จักปีจักเดือนนะครับพี่น้อง อยู่นี่นะครับพี่น้อง แต่งได้ตั้งแต่พี้เลยเอาเบี้ยมาลงปึ้งนะครับ ปีต่อไปมันก็จะแตกกิ่งแตกง่าสาขาเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สามารถเล็มแต่งยกพื้น ยกพื้นประมาณเพียงเข่า ตัดยอดข้างบนแล้วแต่เห็นสมควรนะครับ ตัดยอดไม่ได้กดให้ต่ำไม่ได้อะไรนะพี่น้อง เพื่อที่จะเลี้ยงลำต้นนะครับพี่น้อง ให้ต้นของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็ให้มันอยู่ในแบบว่าเป็นพุ่มนะพี่น้อง ลมพัดมาแฮงๆ บ่สามารถที่จะแบบว่าเฮ็ดให้เขาเอนเอียงหรือหักนะพี่น้อง การแต่งกิ่งมันก็ดีแบบหนึ่ง ก็ดูแลลำต้นนั่นแหละนะครับพี่น้อง แล้วอีกอย่างนะครับพี่น้อง การแต่งกิ่งนะครับ ก็จะทำให้เราฉีดยาได้ง่ายนะครับพี่น้อง ฉีดยาได้ง่ายจั่งใด เราสิได้เห็นนะครับ หญ้าอยู่โคนต้นของเขาน่ะพี่น้อง มันจะได้ฉีดได้ง่าย จะบ่ได้ไปถืกหยังพี่น้อง บ่ได้ไปถืกใบกิ่งก้านสาขาของเขาที่มันรากดินเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จะได้ทำความสะอาดนั่นล่ะ เว้าง่ายๆ สิได้ทำความสะอาดนะครับ เคลียร์หญ้าที่อยู่ใต้โคนต้นเหง้าของเขาเจ้าน่ะนะครับพี่น้อง จะได้ฉีดยาได้ง่าย ดูแลได้ง่าย ใส่ปุ๋ยอิหยังก็ได้ง่ายนะครับพี่น้อง แล้วก็นะครับพี่น้อง เวลาสายน้ำหยดเนี่ยพี่น้อง มันหยดมาจั่งซี้ จะบ่ได้มีนะครับ พืชอิหยังต่างๆ ไปแย่งอาหารของเขาเนาะ เพราะว่ามันจะมีปุ๋ยนะครับที่มานำสายน้ำหยดนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยอิหยังก็ต่างๆ นะครับ วิตามินต่างๆ ที่เขาปล่อยมานำสายน้ำหยดนะครับ จะบ่มีนะครับ พืชพวกนี้ไปแย่งอาหารของเขานั่นเองนะครับพี่น้อง ครับ ถามกันเข้ามาหลายนะครับ อะโวคาโดส่ำใดนะครับ ซึ่งสามารถหั่นได้นะครับพี่น้อง ต้นส่ำนี้นะครับ ยังบ่ทันได้หั่นนะครับพี่น้อง เพราะว่าการหั่นนี่พี่น้องนะครับ บ่ได้เบิ่งว่าอายุจักปีจักปีแล้วหั่นดอกพี่น้องนะครับ แต่มันก็มีมาตรฐานการหั่นนะครับพี่น้อง หั่นต้องดูว่าลำต้นของเขาเจ้าเนี่ยใหญ่ส่ำใดนะครับพี่น้อง ถ้าต้นส่ำแข้งส่ำขาอายุ 5-6 ปีขึ้นไป สามารถหั่นได้นะครับพี่น้อง สามารถหั่นได้ แต่อันนี้บ่ทันได้ฮอด 5 ปีด้วยซ้ำนะครับพี่น้อง อะโวคาโดที่เราเห็นอยู่นี่เนาะ น่าจะอยู่ประมาณ 4 ปีกว่าๆนะครับ น่าจะหั่นก็น่าจะเป็นปีหน้าปีฮื้อนะครับ ถึงจะหั่นได้เนาะนะครับ เห็นอันติงเกี่ยวจั่งซี้นะครับ แม่นอยู่ต้นใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเห็นพวกอาราดิส เห็นอิหยังที่แซมไปนำกันน่ะ จะฮู้เลยว่าต้นบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้อง ซึ่งยังไม่สามารถหั่นได้นะครับพี่น้อง การหั่นนะครับพี่น้อง จากที่ผมถามรุ่นพี่นะครับพี่น้อง จากที่ผมได้ถามรุ่นพี่ก็จะมีหั่นบังคับให้เขานะครับออกลูกดก ก็คือเป็นการทรมานนั่นล่ะนะครับพี่น้อง คือจั่งเขาเจ้าทรมานหมากไม้ต่างๆนั่นแหละพี่น้อง เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าเขาใกล้ตายนะพี่น้อง แล้วก็ฟ้าวออกหมากเนาะพี่น้อง มาสืบหน่อแทนแนวนะครับ เขาจะออกหมากมาดกๆนะครับพี่น้อง แล้วทีนี้พอแต่เขาออกหมากมาดกๆ แล้วก็บำรุงเขาเจ้านะครับพี่น้อง บำรุงเขาเจ้า ก็บ่ให้เขาตายดอกนะครับพี่น้อง ก็บำรุงเขาเจ้า ทางนั้นและทางนี้นะครับ ต้องมีความรู้อีหลีนะครับ จั่งเฮ็ดเนาะ แล้วก็ในแบบที่สองก็คือหั่นนะครับ บ่ให้เป็นหยัง บ่ให้หมากไม้แก่นะครับ ตรงตามที่เขาจะเป็น เพราะว่าเราอยากเอาเขาไปขายในนอกฤดูนะครับพี่น้อง เราก็เลยหั่นบ่ให้เขาส่งอาหารน่ะไปเลี้ยงหมากเขาเจ้านะครับพี่น้อง ก็จะยืดอายุตรงนั้นไปนะครับ หมากไม้ก็จะไปสุก แทนที่จะสุกในเดือนนี้ก็จะถัดไปใน 4 5 6 เดือนนะครับ ก็จะไปสุกในตอนนั้นเนาะนะครับพี่น้อง อันนี้สำหรับผู้ที่เฮ็ดหลายๆนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่ทำเยอะๆ สำหรับคนที่ทำน้อยก็ไม่ต้องไปทำนะครับ เพราะว่าเรามีอยู่ 5 ต้น เราก็สามารถเก็บขายได้ทันอยู่แล้วนะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเอาไว้นอกฤดู หรือว่านอกจากพี่น้องอยากทดลองอยากเฮ็ดเล่นๆ หรือว่าพี่น้องอยากเอาไปไว้ขายนอกฤดูก็ได้คือกันเนาะนะครับพี่น้อง สำหรับนะครับพี่น้อง ในคลิปนี้ก็นำความรู้มาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ เห็นหลายๆคลิปที่หายไปนี่ติดลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็นำมาแก้ไขใหม่คือกัน สำหรับนะครับความรู้นะครับที่ให้พี่น้อง หรือว่าเป็นการเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผมนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ถือว่านำมาฝากมาต้อนนะครับ พอให้หายคิดฮอดคิดถึงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ